ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 157 จงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ x ลบ2กับแกน x ตั้งแต่ x มีค่าเท่ากับลบ2ถึง x เท่ากับ3นะคะ ในการหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งตัวนี้ โจทย์ไม่ได้ให้รูปภาพนักเรียนมา นักเรียนก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะว่า อันไหนที่ส่วนไหนที่มันอยู่เหนือแกน x ส่วนไหนที่มันอยู่ใต้แกน x เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือนักเรียนจะต้องหา จุด ตัด แกน x นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำอันที่หนึ่งเลยก็คือหาจุดตัดแกน x การหาจุดตัดแกน x ก็คือนักเรียนจะต้องแทน y มีค่าเท่ากับ0นะคะ y ตัวนี้นะคะ นักเรียนแทนให้มันมีค่าเท่ากับ0นักเรียน จาก โจทย์ที่ให้มาใช่ไหมคะ ก็จะเป็น0มีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ x ลบ2ค่ะ แล้วนักเรียนก็ทำการแยกตัวประกอบ x ยกกำลังสองนักเรียนก็แบ่งกันx x อะไรที่คูณกันได้2ก็คือ2กับ1ใส่เครื่องหมายให้ได้เท่ากับลบ1ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ2บวก1นะลบ2บวก1ถามว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ2และ ลบ1นะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้จุดตัดแกน x มา2จุดนะคะ จุดตัด แกน x มาก็คือ2 0และ ลบ1 0นะคะ เมื่อนักเรียนได้ จุดตัดแกน x มาสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำต่อไปก็คือวาดกราฟนะคะ นักเรียนวาดแบบคร่าวๆนะคะ วาดกราฟ x มีค่าเป็น2 1 2อันนี้ 2 แล้วก็ x มีค่าเป็นลบ1ตรงนี้ก็คือลบ1นะคะ กราฟตัดแกน x ที่ 2 0 แล้วก็ลบ1 0มาดูนะคะ จากสมการตัวนี้มันเป็นพาราโบลาหงายใช่ไหมคะ ตรงนี้ x ยกกำลังสองมีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นจะเป็นพาราโบลาหงาย นักเรียนก็วาดให้เป็นพาราโบลาหงาย แล้วมีจุดตัดแกน x อยู่ที่2 2 0ตรงนี้นะคะ 2 0เสร็จแล้วทีนี้โจทย์บอกว่าให้หาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองลบ x ลบ2กับแกน x นั่นแสดงว่าโจทย์ให้นักเรียนหาพื้นที่ที่อยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ พื้นที่ปิดล้อมนี่คือแกน x ใช่ไหมคะ พื้นที่ปิดล้อม เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนได้มาก็คือขอบเขตที่อยู่ตรงนี้ก็คือลบ1ถึง2เนี่ยกราฟมันจะอยู่ใต้แกน x นั่นแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะต้องเป็นลบ แต่มาดูที่โจทย์นะคะ โจทย์บอกนักเรียนว่าให้หาพื้นที่ตั้งแต่ x มีค่าเท่ากับลบ2ถึง x มีค่าเท่ากับ3ลบ2มันก็จะขยับมาตรงนี้ถ้าเราต่อกราฟขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็คือตรงเนี้ยที่นักเรียนจะต้องหากับฝั่งด้านนี้ 3 มันก็จะอยู่ถัดมา นั่นแสดงว่าเขาให้นักเรียนหาตรงส่วนนี้ด้วยจะเห็นว่าพื้นที่ที่นักเรียนให้หามันจะมีอยู่ 3 ส่วน พื้นที่ของนักเรียนก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ตรงส่วนนี้มันก็จะเป็น A1 ตรงนี้ก็จะเป็น A2 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น A3 นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องไปหาก็คือหาพื้นที่ A1 A2 A3 แล้วนำมาบวกกัน ก็จะเป็นคำตอบนะคะทีนี้ นักเรียนอาจจะใช้วิธีการหา แยกกันก็ได้นะคะ ก็คือหาพื้นที่ A1 ก่อน แล้วก็ไปหาพื้นที่ A2 แล้วก็ไปหาพื้นที่ A3 เสร็จแล้วก็นำคำตอบที่ได้มาบวกกันนะคะ สมมุติว่าเราจะหาพื้นที่ของ A1 ก่อน เราหาแยกกันนะคะ A1 ก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรต เราก็ไปเอาฟังก์ชันมาก็เป็น x กำลัง2ลบ x ลบ2 dx ช่วงของเขาก็คือตั้งแต่ลบ2ถึงลบ1ก็จะได้เป็น x กำลัง3ส่วน3ลบด้วย x กำลัง2ส่วน2ลบด้วย 2x ตั้งแต่ลบ2ถึงลบ1นะคะ นักเรียนก็แทนค่าลงไป เอาลบ1มาแทนก็จะเป็นลบ1เราคิดในใจเลยเนาะลบ1ส่วน3ลบด้วย นำลบ1มาแทนลงลบ1ยกกำลัง2ก็ได้เป็น1ส่วน2นำลบ1มาแทนลงก็จะกลายเป็นบวก2นี่คือส่วนที่เป็นของตัวตั้ง ลบด้วยนะคะลบด้วย ถ้านักเรียนเอาลบ2มาแทนลงลบ2ยกกำลัง3ลบ2ยกกำลัง3ก็จะได้เป็นลบ8ส่วน3ลบด้วยนำลบ2มาแทนลงลบ2ยกกำลัง2ก็กลายเป็น4ส่วน2นำลบ2มาแทนลงตรงนี้นะคะก็จะเป็นลบลบเป็นบวก บวก4ทีนี้ ตัวนี้4หารด้วย2มีค่าเป็น2เราก็ทดไว้ก่อนนะคะ อันนี้จับคูณกัน จับคูณกันก็จะเป็นลบ2ลบ3ก็กลายเป็นลบ5ส่วน6บวก2 2 ลบด้วย ลบ8ส่วน3ตัวนี้ลบ2บวก4จะได้เป็นบวก2ต่อไป นำ6มาคูณตัวนี้นะนำ6มาคูณก็กลายเป็น12ใช่ไหมคะ12ส่วน6ลบ5บวก12ก็กลายเป็น7ส่วน6นะคะ ลบด้วย ทีนี้เอา3ไปคูณตัวนี้3 2ก็เป็น6ใช่ไหมคะ3 2เป็น6ลบ8บวก6ก็จะได้ ลบ2ส่วน3เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น7ส่วน6ลบลบมีค่าเป็นบวกบวกด้วย2ส่วน3ทีนี้นำ2มาคูณ เพื่อให้ตัวส่วนมันเท่ากันใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น7บวก4ส่วนด้วย6 7บวก4ก็มีค่าเป็น11ส่วน6นี่คือ a1 นะคะนี่คือ a1 เก็บไว้ก่อนเก็บค่าไว้ก่อนนะคะนักเรียนก็ไปหา a2 ต่อ a2 ก็ทำเหมือนกันกับ a1 นะคะ แต่ว่า a2 มันอยู่ใต้ใช่ไหมคะมันอยู่ใต้แกนเพราะฉะนั้น a2 ของเรา a2 ก็จะได้เท่ากับ ลบนะคะลบ integrate integrate ฟังก์ชันตัวเดิมค่ะ integrate x กำลัง2ลบ x ลบ2 dx ตั้งแต่ ลบ1ถึง2ทีนี้ ลบ อินทิเกรตก็จะกลายเป็น ใส่วงเล็บเข้าไว้นะคะอินทิเกรต x ยกกำลัง3ส่วน3ลบด้วย x กำลัง2ส่วน2ลบด้วย 2x ตั้งแต่ ลบ1ถึง2 ลบ นำ2มาแทนลงนะคะ ก็จะได้เป็น8ส่วน3ลบด้วย4ส่วน2ลบลบ ลบ2 2เป็น4ตัวนี้คือส่วนหน้านะคะ แล้วก็ลบด้วย ส่วนหลัง ส่วนหลังนำลบ1มาก็จะเป็น ลบ1ส่วน3ลบด้วย1ส่วน2ลบลบ บวก2ลบ ทีนี้ตัวนี้ ก็จะได้เป็น16ลบด้วย12 16ลบด้วย12ก็จะเป็น4ส่วน6 4ส่วน6 ลบด้วย 4 ทำวงเล็บหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลบ2นี่ก็เป็นลบ3ลบ2ลบ3เป็นลบ5ส่วน6บวกด้วย2เท่ากับ ลบ ตัวนี้เอา6คูณใช่ไหมคะ ก็4 6 24ก็เป็น4ลบ24ส่วน6ลบด้วย เอา6ไปคูณก็จะเป็นลบ5บวก12ส่วน6เท่ากับลบ ลบ20ส่วน6แล้วก็ลบ ตัวนี้จะเป็น7ส่วน6ก็จะได้เท่ากับลบ27ส่วน6มีลบอยู่ด้านหน้า ลบลบก็กลายเป็นบวก ได้เท่ากับ27ส่วน6นี่คือพื้นที่ของ A2 นะคะ ต่อไปในการหาพื้นที่ของ A3 ก็ทำเหมือนกันนะคะ พื้นที่ของ A3 เดี๋ยว A3 ขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ พื้นที่ของ A3 มันก็จะอยู่เหนือแกน x ก็จะเป็นบวกนะคะ อินทิเกรต x กำลัง 2 ลบ x ลบ 2 dx ตั้งแต่ 2 ถึง 3 นะคะ ทำเหมือนเดิม ก็เป็น x กำลัง 3 ส่วน 3 ลบด้วย x กำลัง 2 ส่วน 2 ลบ 2x ตั้งแต่ 2 ถึง 3 แทน 3 ลงไปก็จะเป็น 3 ยกกำลัง 3 เป็น 27 27 หารด้วย 3 ก็ได้เป็น 9 นะคะ ลบด้วย 9 ยกกำลัง 2 ขอโทษ 3 ยกกำลัง 2 ก็เป็น 9 ส่วน 2 ต่อไปนำ 3 มาแทนลง 2 3 เป็น 6 นะคะ อันนี้คือส่วนหน้า ลบด้วยขอบเขตล่างก็คือ 2 2 ยกกำลัง 3 มีค่าเป็น 8 ส่วน 3 ลบด้วย 2 ยกกำลัง 2 มีค่าเป็น 4 ส่วน 2 แล้วก็ลบด้วย 2 คูณ 2 มีค่าเป็น 4 ต่อไป 9 ลบ 6 9 ลบ 6 เหลือ 3 ลบ 9 ส่วน 2 ลบด้วย ตรงนี้ ตัวนี้ตัดกันนะคะ ตัดกัน ได้2ลบ2กับลบ4ก็กลายเป็นลบ6ตัวนี้ก็จะเป็น8ส่วน3ลบ6ตัวนี้นำ2มาคูณ ก็เป็น6ลบ9ส่วน2ทำไมเขียนไม่ติดอ่ะ6ลบ9ส่วน2ส่วน2ลบด้วย8ลบ8 3 6 18ส่วน3เท่ากับลบ3ส่วน2ลบด้วยลบ10ส่วน3ลบ3ส่วน2บวกด้วย10ส่วน3เท่ากับลบ9ส่วน6 บวก 20 ส่วน 6 ได้เท่ากับ 11 ส่วน 6 นี่คือพื้นที่ของ A3 นะคะ เราหา A1 A2 A3 ครบแล้วนะคะ เราก็นำพื้นที่ที่เราหาได้ทั้งหมดมาบวกกันนะคะ A2 เราได้ 27 ส่วน 6 A3 เราได้ 11 ส่วน 6 A1 เราได้ 11 ส่วน 6 นำมาบวกกันนะคะ ตรงนี้ เราก็แทนค่าลงไปนะคะ ได้เป็น 11 ส่วน 6 บวกด้วย 27 ส่วน 6 บวกด้วย 11 ส่วน 6 11 บวก 11 ได้เท่ากับ 22 22 บวกกับ 27 ก็กลายเป็น 49 ส่วน 6 ค่ะ นี่คือพื้นที่ที่แลเงาสำหรับข้อที่ 157 ค่ะ